ทุกคนวันนี้พามาชมดอกทานตะวันนะคะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ โดนแฟนปล่อยทิ้งนะคะทุกคน แฟนปล่อยทิ้งข้างทาง <laughs> เพราะว่าจะมาถ่ายคลิป แฟนก็เลยปล่อยลงข้างทางนะคะ ก็ ลงมาถ่ายคลิปดอกทานตะวันนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยโดนปล่อยทิ้งข้างทางเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ เรามาดูไก่ มาเอาข้าวให้ไก่นะคะทุกคน ก็เลยได้แวะถ่ายคลิป นิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดอกทานตะวันสวยๆ สวยงามค่ะ หน้าร้อนเนาะที่นี่เขาก็ปลูกทำน้ำมันใช่ไหมคะ น้ำมันดอกทานตะวันใช่ไหม ก็ sunflower ก็จะเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ทุกคนวันนี้พามาชมดอกทานตะวันนะคะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ทุ่งดอกทานตะวันแถวบ้านนะคะ ทุกคน ทุ่งดอกทานตะวันแถวบ้านเรานะคะ ตอนนี้ที่ตุรกีเขาก็ ปลูกไว้เนาะเขาปลูกไว้แล้วก็พอถึงหน้าร้อนก็ดอกทานตะวันก็จะออกดอกสวยมากๆเลยค่ะ นี่ใกล้บ้านเรานะคะทุกคน ก็เลยได้มาถ่าย ให้ชมเนาะ สวยงามมากๆค่ะ อันนี้ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวพันจะไปถ่ายข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพันจะไปถ่ายข้างหน้านะคะ สวยมาก ตอนนี้เรามาด้านหน้าแล้วนะคะทุกคน พาน้องลิซ่ามาถ่ายรูป เป็นสวนทานตะวันเล็กๆนะคะ สวนเล็กๆ เป็นที่ดินของรัฐนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินของรัฐเนาะ ก็ปลูกดอกทานตะวันค่ะ ก็ทำน้ำมันดอกทานตะวันเนาะ ตอนนี้ก็เยอะเลยค่ะ มีทั่วฮาดิมคอยเลยนะคะ แต่เราไม่ไป นี่ก็เป็นสวนใกล้ๆบ้านเนาะ ก็มาถ่ายให้ชมวิวนะคะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมลูก วิวสวยค่ะทุกคน แถวนี้ มีทานตะวันให้ชมด้วย Good นะ sunflower good นะลูก อ๋อ have erik also นะ Bak erik อันนี้ can keep erik นะ โอ้ สวยจังเลย
ช่วงนี้ดอกทานตะวันก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นหน้าร้อนนะคะ ที่เพิ่นปลูกอยู่ตุรกีเนาะค่ะ ก็สิปลูกเป็นจำนวนมากๆนะคะ เป็นพืชเกษตรอีกอย่างหนึ่งของเพิ่นนะคะ สำหรับเอาไปสกัดเป็นน้ำมันดอกทานตะวันเนาะค่ะ ก็สวยงามนะคะทุกคน แถวบ้านพันก็สิเป็นแบบออกมาทางเขตออกต่างจังหวัดแล้วนะคะ ก็สิเป็นแบบพื้นที่เกษตรบางส่วนนะคะ บางคนเพิ่นก็ทำสวนเนาะค่ะ ทำสวนโอลีฟนะคะ แล้วก็สวนดอกทานตะวันนะคะ ส่วนมากก็สิเห็นนะคะ ตามฤดูกาลเนาะค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นที่ของสาธารณะเนาะค่ะทุกคน เป็นของรัฐเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกสวนดอกทานตะวันเนาะ ที่ผ่านมานี่ก็เป็นบ้านของพี่ชายเนาะค่ะ พี่ชายสองคนกับพี่สะใภ้นะคะ เพิ่นก็สิอยู่นี่เนาะ เป็นบ้านที่แม่ย่าเพิ่นปลูกไว้แล้วก็ยกให้เนาะค่ะ แล้วก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างก็สิเป็นของพ่อน้องลิซ่าเนาะค่ะ เป็นบ้าน แต่ว่าให้คนเช่านะคะ มีคนเช่าแล้วก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายตรงนั้นให้ชมนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เป็นครอบครัวหนึ่งอยู่แถวๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ หลังจากที่ไปเบิ่งไก่มาแล้วนะคะ ไปเอาข้าวให้ไก่มาแล้วก็ชมดอกทานตะวันเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาบ้านนะคะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดพิซซ่านะคะ กินง่ายๆนะคะ เพราะว่ากลับมาก็ค่ำมืดแล้วนะคะทุกคน กลับมาประมาณทุ่มกว่าๆ เกือบ 2 ทุ่มนะคะ แต่ก็ยังบ่มืดนะคะ ก็เลยมาเฮ็ดพิซซ่าง่ายๆกินนะคะ เพราะว่าผสมแป้งเสร็จแล้วก็ใส่หน้าพิซซ่าเรียบร้อยแล้วก็อบได้เลยนะคะ ใช้เวลาบ่โดนเนาะค่ะ ส่วนผสมของแป้งพิซซ่าก็มีง่ายๆนะคะ มีน้ำ มีเกลือนะคะ มียีสต์นะคะ ก็ผสมแป้งนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หน้า แต่งหน้าพิซซ่านะคะ ก็หน้าพิซซ่าของพันก็ใส่หยังบ่หลายนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าเพิ่นก็เลือกนะคะ เพิ่นก็บ่ค่อยกินบางอย่างนะ พวกพริกพวกผักหยังเพิ่นก็บ่ค่อยกินเนาะค่ะ ส่วนของพ่อน้องลิซ่าเพิ่นก็สิใส่มะเขือเทศกับพริกนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็เป็นอาหารเย็นง่ายๆนะคะ มื้อนี้ก็เอาคลิปดอกทานตะวันสวยๆมาให้รับชมเนาะค่ะ แล้วก็พิซซ่าอร่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ